ทางคณะเราเนี่ยจะเรียกว่า ระบบนิเวศของระบบราง ซึ่งจะมีหลายหลักสูตรเนาะที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มีหลายอย่างที่สัมพันธ์กันอยู่ อาจจะแยกกันไม่ได้เสด็จขาด เพราะมันยังมีการทำงานเชื่อมต่อกันในบางส่วนนะคะ ในเรื่องของการทำงานเนาะอย่างเช่น ทางด้านวิศวกร วิศวกรรมระบบรางใช่ไหมคะ การจัดการสถานี และแน่นอนว่ามีระบบรางแล้วใช่ไหมมีการจัดการสถานีแล้ว ก็ต้องมีการใช้พื้นที่รอบสถานีด้วยนะคะ แต่นอกเหนือจากการใช้พื้นที่รอบสถานีเนี่ย เราก็ลองมาดูว่ากลับเข้ามาดูในตัวสถานีว่า น่าจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง ในพื้นที่ของรอบสถานีเนี่ยนะคะ มันจะมีเรื่องของแนวคิด แล้วก็มาตรฐานของการออกแบบสถานี ซึ่งในการออกแบบสถานีเนี่ยมีหลายแบบมากเลย แล้วก็หลายส่วน ส่วนแรกเดี๋ยวอาจารย์จะพูดให้ฟังคร่าวๆก่อนเอาเป็นภาพรวมแล้วเราค่อยลงลึกกันว่ามันจะไปถึงไหนกันได้บ้าง อันดับแรกก็คือมันจะมีส่วนของ แน่นอนเลยขาดไม่ได้ ตัวสถานีใช่ไหมคะ ผู้ที่เข้ามาใช้สถานี ตัวรถไฟที่มันจะวิ่งไป และนอกเหนือที่รถไฟที่จะทำงานไปแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีโรงซ่อมที่จะใช้ในการซ่อมบำรุงดูแลรักษาใช่ไหมคะ เราจะเห็นไหมว่าตัวสถานีเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานีที่เราขึ้นอย่างเดียวเนาะ มันมีองค์ประกอบมากมายเลย อันนี้เราจะมาพูดถึงตัวสถานีบ้าง ตัวสถานีเนี่ยนะคะ ก่อนที่เราจะออกแบบเนี่ยเราต้องคำนึงแน่นอนเลยถึงการใช้พื้นที่ของสถานี ว่าในสถานีเนี่ยจะต้องมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้าง ถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วน แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่มันจะแบ่งไปกี่ส่วนนั้นน่ะ เราลองกลับมานึกถึงผู้ใช้งานเนาะ คำว่าผู้ใช้งานของสถานี ผู้ใช้งานของสถานีมีใครบ้าง มีเพศที่หลากหลายใช่ไหมคะ ผู้ชาย ผู้หญิง แอล จี บี ที วัยที่แตกต่างกัน เด็กผู้ใหญ่คนชรา คนพิการ อ่า อันนี้โค้ดไว้ก่อนนะคะ หรือคนที่มีอาชีพที่แตกต่างกัน มีการทำงาน บางคนทำงานแล้ว บางคนยังเรียนหนังสืออยู่ หรือเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนแก่ เป็นเด็กเล็กใช่ไหมคะ มีอาชีพต่างๆ ค้าขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีหลากหลายส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกันในนี้ มีรายได้ เรื่องของรายได้ ที่จะส่งผลต่อ ค่าครองชีพ หรือว่า รวมไปถึง ค่าใช้ค่าเดินทางที่เราจะเก็บด้วยในการเรียกเก็บเนาะ ทุกอย่างพวกนี้ถูกประกอบกันหมดเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงจุดนั้นเนี่ย เราจะกลับมามองที่สถานีว่าเราพูดถึงผู้ใช้บริการ มีใครบ้าง เราลองมองเป็นภาพใหญ่ๆว่าคนที่เข้ามาใช้บริการใช่ไหมคะ หนึ่งเป็นบุคคลทั่วไปแน่นอน ไป ร่างกายปกติครบ สามสิบสอง อ่า เด็ก จะมีการใช้งานที่เหมือนกับเราไหม วัย วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ หรือว่าคนชรา เขาจะมีการใช้งานที่แตกต่างจากเราหรือเปล่า และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ ซึ่งแทบจะออกเป็นกฎหมายเลยค่ะ ว่าทุกอาคารที่ออกแบบขึ้นมาเป็นอาคารสาธารณะจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีพื้นที่ที่อำนวยความสะดวกให้แก่บุคคลพิการ อันนี้ทีนี้วันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของบุคคลพิการหรือในความหลากหลายของวัยเนี่ยนะคะ เราจะเรียกการออกแบบนี้ว่า Universal Design ซึ่ง Universal Design เนี่ยจะประกอบด้วยอะไรบ้างเนาะ Universal Design ที่เมื่อกี้ที่ที่อาจารย์แจ้งไปนะคะว่ามันเกี่ยวกับวัยเนาะ คนที่เข้าไปใช้งานเราจะตอบสนองต่อคนที่เข้ามาใช้งานได้อย่างไรบ้าง หนึ่งพอเราเข้าไปถึงใช่ไหมคะ ในตัวสถานีหรือแม้กระทั่งจุดจอดรับส่งเนี่ย พอเขาลงรถมาแล้ว หรือเขาเดินเข้ามาแล้ว เราจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรที่จะทำให้เขาเดินทางไปได้ง่ายๆ แน่นอนเลยเราเริ่มจากของการเข้าสถานีเนาะ จะมีจุดรับส่งคนพิการนะคะ อันนี้คือกฎหมายเลยว่าจะต้องมีจุดบริการ จุดรับส่งคนพิการเนี่ย มันแตกต่างไปจากบุคคลทั่วไปอย่างไร คนพิการ ถ้าสมมติถ้าเราใช้รถเข็นใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นบันไดไม่ได้แน่นอน แน่นอนมันจะต้องมีแรม แรมคืออะไร แรมคือทางลาด ที่จะทำให้เราเข็นรถไปได้สะดวก เด็กเดินไปได้ง่าย หรือแม้กระทั่ง คุณแม่หรือคุณพ่อเนาะที่ต้องเข็นลูกใช่ไหมคะ จุดเนี้ยเป็นจุดบริการของสิ่งเหล่านี้เนาะ สิ่งที่เราจะต้องมีที่เขาจะรู้ว่ารับได้ว่ารับรู้ได้ว่า ตรงเนี้ยหรือว่าตรงไหนที่เขาจะไปถึงแล้วเขาจะใช้บริการเหล่านั้นได้ อย่างเช่นจุดที่จอดรถรับส่งลงมา อาจจะไม่ได้ตรงกับเส้นทางแรมนั้นโดยตรง เราต้องมีอะไรคะ มีป้ายที่จะบอกว่าตรงเนี้ยคือพื้นที่บริการรับส่งสำหรับเด็กเล็ก รถเข็นต่างๆนะคะ นอกจากอันนี้คือทางเข้าเอง พอเข้ามาในตัวอาคารพื้นที่ต่างๆจะมีอะไรบ้าง มีอะไรได้อีก พอเข้ามาถึง เออ อาจารย์ย้อนกลับไปตรงด้านนอก ถ้าไม่ใช่ที่จอดรถเนาะ เราลงรถมาจากถนนใช่ไหมคะ เราจะเห็นตรงสถานีเลย อย่างง่ายๆอย่าง บี ที เอส ที่มันจะมีจุดขึ้น ความสูงเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า ห้าเมตรห้าสิบ มันเป็นกฎหมายเนาะ เพราะว่ามันต้องให้รถดับเพลิงวิ่งด้านล่างได้ แต่แน่นอนมันสูงกว่าอยู่แล้ว เพราะด้วยประการทั้งปวง อันนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงในส่วนของกฎหมาย แต่นี่เรากลับมาพูดย้อนมาดูว่า ตรงที่บริการที่มันสูงเกินสูงมากๆอ่ะ สูงเกิน ห้าเมตรห้าสิบ เนี่ย คนเนี่ยจะเดินขึ้นไปใช้งานได้อย่างไร เราจะใช้บันไดไหมคะ แน่นอนมันก็ต้องมีแหละ เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือว่าไฟไหม้อะไรเงี้ย มันก็ต้องมีบันไดคอยช่วย หนึ่ง จะต้องมีบันไดที่เป็นบันได normal เลย ที่เราใช้เห็นเป็นปกติ สอง แน่นอนเด็กอาจจะเดินขึ้นยากใช่ไหมคะ อย่าว่าแต่คนพิการเลย คนชราก็เดินขึ้นยาก นี่วัยสี่สิบนี่ปวดหลังแล้ว ใช่ไหม ปวดหลังปวดขาเดินยาก เราจะมีสิ่งอำนวยความสุขที่เราเห็นได้ทุกสถานีเลย ก็คือ แล้วเราบางคนที่สุขภาพดีๆก็เดินตามหาด้วยนะ ใช่ไหมคะ บันไดเลื่อนเนาะ เราจะต้องมีเราจะเห็นว่ามันจะมีข้างละอย่างน้อย หนึ่งฝั่ง ข้างละอย่างน้อยหนึ่งอัน เพราะมีทางขึ้นข้างละสองฝั่ง หนึ่งหนึ่งอันเนี่ย ฝั่งหนึ่งหนึ่งอันเนี่ยจะต้องมีบันไดเลื่อน และแน่นอน แล้วถ้าเกิดคนที่เป็นรถเข็นล่ะคะ จะมีเป็นอะไร เป็นลิฟต์เนาะ ที่จะต้องตอบสนองในการใช้งานนี้ เพราะแน่นอนว่าเป็นกฎหมายแล้วตอนนี้ว่าคุณจะต้องออกแบบทุกคนพิการใช้ได้ เพราะฉะนั้นคนที่ขาไม่ดีต้องใช้รถเข็น จะต้องมีลิฟต์ในการบริการเขานะคะ อย่างการมีลิฟต์เนี่ย เราจะเดินไปตรงไหนล่ะ เราจะดูได้ยังไงว่าจะต้องมีลิฟต์ อย่างที่ตรงเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าตรงจุดจอดรถเนาะ ที่รับส่งมันก็ต้องมีป้าย ด้านนี้ก็ต้องเหมือนกันค่ะ มันก็จะต้องมีป้ายบอกว่าลิฟต์นั้นอยู่ตรงไหน เพื่อที่จะให้เราอ่ะไม่ไม่เดินวกไปวนมา แล้วเราเห็นป้ายเนี่ยเราก็ไปตามทางที่ป้ายบอกว่า อ๋อ เขาจะใช้งานเพื่อตรงนี้ มีจุดใช้งานของเขาอยู่เนาะ อันที่สองเนาะ เป็นลิฟต์แล้วนะคะ อันที่สามพอเข้ามาถึงตัวอาคารแล้ว เราจะขึ้นไปด้านบน อย่างเมื่อกี้เราจะเห็นรูปแรกเนาะ อาจารย์ย้อนกลับไปให้ดู บางที่ที่จะเป็น เป็นตัวอาคารทางเข้าเลยสองชั้น ก็จะต้องเห็นจุดนี้เนาะ มันก็จะเห็นขึ้นไปข้างบน แล้วก็มีลิฟต์เป็นโถงบริการใช่ไหมคะ โถงบริการนี่คืออะไร โถงบริการนี่หมายถึงพื้นที่ที่ใคร เข้าไปใช้ได้บ้าง ก็คือผู้ใช้บริการนั่นเอง ผู้ใช้บริการจะเดินไปทางไหนได้ ไปทางไหนที่จะมี ความสะดวกสบาย อันที่สองก็คือว่าเราจะต้องเห็นมันจะมีส่วนของการซื้อตั๋ว แน่นอนว่ามันจะมีเป็นตู้กดบัตร เราจะเห็นตู้กดบัตร ที่จะมีมีอยู่สองแบบ ก็คือเราคนปกติที่สามารถยืนต่อแถวซื้อ ได้ปกติ กับอีกตู้หนึ่งที่จะเป็น เตี้ยลงมาหน่อยเนาะ เพื่อให้คนพิการที่นั่งรถเข็นนั้นกดได้สะดวก มันจะวางอยู่คู่กันเลยนะคะ อันนี้เราจะให้ดูคร่าวๆก่อนยังไม่ได้มีตัวอย่างเดี๋ยว ขอติดตัวอย่างเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีเส้นทางที่จะเดินไปขึ้นรถไฟฟ้า เนาะ เดินทางไปต่างๆ ว่าจะต้องไปทางไหนไปอย่างไร รถเข็นจะต้องไป ทางไหน เพราะว่าเส้นทางมันยาวมากเลยอะเป็นสิบเมตร เราไม่สามารถจะเข็นตัวเองไปมาได้สะดวก หรือว่าใครจะมาช่วยเราเข็นเนาะ ถ้ามันเดินวกไปวนมาขนาดนั้น เพราะฉะนั้นการมีป้ายอยู่ตลอดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก เพื่อที่จะไม่ให้เราเดินหลงทางและเสียเวลากับการเดินทาง อันที่สาม อันต่อมานะคะไม่ใช่เนี่ยอันที่สี่ที่จะต้องมีก็ส่วนของห้องน้ำใช่ไหมคะ ห้องน้ำในการใช้บริการทางด้านห้องน้ำเนี่ย เราก็จะเห็นแล้วนอกจากมันแยกเพศชายและเพศหญิงใช่ไหมคะเพื่อความสะดวกสบาย เราจะเห็นว่าตรงตรงกลางระหว่างชายหญิงเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำคนพิการอยู่ ซึ่งเป็นห้องที่อำนวยความสะดวกในการใช้งานเนาะ เขาสามารถเข้าไปใช้และดูแลตัวเองได้ ห้องมันก็จะขยายใหญ่หน่อย และถูกออกแบบตามลักษณะการใช้งานของผู้พิการตาม เขาจะเรียกว่า Architect Data แต่ที่เราจะรู้ได้ยังไงว่าห้องนั้น เป็นห้องน้ำสำหรับใคร แน่นอนผู้ชายผู้หญิงมันมีป้ายบอกอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้เราก็เห็นได้ชัดว่าห้องน้ำคนพิการก็จะมีมีป้ายที่ชัดเจนมาก นอกจากทางบอกที่จะไปห้องน้ำใช่ไหมคะ มันก็จะมีบอกอยู่หน้าห้องน้ำเลยว่าห้องนี้สำหรับใคร ซึ่งถ้าเราเป็นคนปกติเราก็จะไม่ค่อยกล้าเข้าไปใช้เนาะเราก็จะเกรงใจนิดนึงใช่ไหมคะเพราะว่าเผื่อคนพิการเข้ามาใช้ เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะอ่าทีนี้เราก็จะเห็นการใช้งานของคนที่แตกต่างออกนะคะ อันนี้เรามาดูว่า บนสถานีเนี่ย แต่ละจุดเนี่ย ป้ายมันควรจะอยู่ตรงไหนบ้างเนาะ เมื่อกี้มีจุดที่เขาใช้แล้วนะคะ นอกจากป้ายแล้วมันจะมีเส้นทางที่เป็นทางเดิน เราจะเห็นอยู่ตามฟุตบาททั่วไปใช่ไหมคะการเลือกใช้ แผ่น กระเบื้องสีเหลือง ว่า ตรงไหนคือเส้นทางตรงไปต่างๆ แล้วมันก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆ ว่าอันนี้คือตรงไป อันนี้ต้องเลี้ยวแล้วนะอะไรเงี้ย ตามแพทเทิร์นที่วางไว้ ก็จะมีป้ายอย่างนี้เนี่ยที่อาจารย์บอกนะคะ เป็นป้าย สำหรับคนพิการว่าเขาจะใช้งานได้ตรงไหน มีตู้โทรศัพท์ตรงไหน ตรงไหนเป็นลิฟต์ ตรงไหนเป็นห้องน้ำ ตรงไหนเป็นจุดที่เขาจะใช้บริการขึ้นลงได้บ้าง อย่างอันนี้ก็จะเป็นส่วนลิฟต์ใช่ไหมคะ ของรับทางขึ้นลงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนเส้นทางที่บริการต่างๆ ที่จะไปในเส้นต่างๆ ในระหว่างสถานีก็จะมีการปูกระเบื้อง สำหรับ เวลาเดินเขาก็จะสามารถรู้ได้ว่า อ๋อ ตรงนี้เป็นเป็นทางของเขาที่มันจะเดินตรงไปได้เรื่อยๆอ๋อเนี่ยค่ะ มันก็จะบอกตามจุดต่างๆ เพื่อให้เราเนี่ย ไม่ใช่เรา เราทุกคนเนาะใช้งานนั้นได้สะดวก และรับรู้เบื้องต้น ถึงข้อมูลต่างๆ ว่าเราควรจะไปที่ไหนอย่างไร นี่คือการออกแบบในลักษณะที่คำนึงถึง Universal Design หรือคนที่ใช้งานทุกกลุ่มคน รวมไปถึงคนแก่ด้วยที่จะเลือกใช้อาจจะไม่ได้คนพิการอย่างเดียวนะคะ คนแก่หรือเด็กที่เดินไม่ไหวเขาก็จะรู้ว่าเขาจะต้องไปใช้ลิฟต์ตรงไหน ไปใช้บันไดเลื่อนตรงไหน หรือไปโทรศัพท์ตรงไหน หรือว่าตู้บริการฝั่งไหน ที่จะมีตู้สำหรับคนพิการ หรือตู้ที่มันเตี้ยๆที่เด็กพอจะกดเองได้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ ในการออกแบบสถานี ก็อยากให้นักศึกษานะคะ กลับมาคิดแล้วลองมองดูว่าต่อไปเราไปเจอสถานีเราอาจจะลองสังเกตสิ่งเหล่านี้ดูว่า อ๋อ มันมีแบบนี้นี่นา หรือใครมาถามทางเราแล้วเขาดูไม่เป็นเราก็สามารถแจ้งเขาได้ วันนี้ก็ในส่วนของการออกแบบ Universal Design นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเรามาดูเรื่อง ของ การดีไซน์พื้นที่ของสถานีว่าพื้นที่ของสถานี